วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง React ของพวกเราอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะบอกเลยว่ามาในคอนเทนต์ที่เป็นหมวดซีรีส์กันบ้าง อยากจะบอกว่าน่าดูมากนะคะ คือต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยเป็นนิยายมาก่อนแล้วถูกจับมาทำเป็นซีรีส์เว้ยกับเรื่องเขมจิราต้องรอด สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะดูเป็นตัว pilot ก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนตัวซีรีส์เต็มๆเนี่ยเดี๋ยวก็อาจจะตามมาใน
ตามมาแน่นอน
ใช่แล้วก็คลิป react ของเราก็ตามมาแน่นอนนะคะ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวไปดูตัว pilot กันก่อนเลยค่ะ
ต้องรอนะลูก
11 นาที
มันเป็นเพราะว่าตระกูลของเรามีคำสาปร้าย ลูกชายทุกคนจะต้องถึงแก่ฆาตก่อนอายุ 21
แป๊บนึงนะดนตรีดูหลอนมาก
สร้อยเส้นนี้มีไว้เพื่อปกป้องลูกจากคำสาป
ขอเฟดตัวเองออกมาข้างหลัง เรารับแรงกระแทก
สีลิปสวยเวอร์
ส่วนชื่อที่แม่ตั้งให้นี้ มันแปลว่าปลอดภัยตลอดกาล
มีคนที่เขียนจีราใช่ไหม
แม่หวังว่าลูกจะหลุดพ้นจากคำสาปนี้ และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะ
ไม่มีหน้า
ไม่มีหน้าพ่อ
พ่อเขาเหรอ
ไม่รู้
อุ้ยลมพัดลมพัดลมพัด
ยังไงสิหนังผีอ่ะยังไงคะมึงอย่าหน้าใกล้สิ
เชี่ยไอ้เข็ม
ชื่อเล่นชื่อเข็มอุ้ยสร้อยหาย
แล้วอันนี้เขมจิรา
เอาไม่รู้ว่าชื่อจริงชื่อเข็มจิราชื่อเล่นชื่อเข็ม
ใช่แก
คำสาป
ประจำตระกูล
ถึงกับทำตะกรุดที่แม่มึงให้ไว้เสื่อมเลยวะ ไม่เคยเจอใครมีไอร้ายตามติดเยอะขนาดนี้เลย กูไม่รู้จะช่วยมึงยังไงเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกเว้ยเจดเดี๋ยวทนอีกแค่ครึ่งปีอะเราก็จะพ้นจากคำสาปนี้แล้ว
ปกติมันหลอกมึงขนาดนี้เลยเหรอ
น่าจะไม่
ชี้เห็น
ไม่จบแค่นี้หรอก
คิดว่า
เราต้องหาคนมาช่วยวะ
อุ้ยชุดดูเดือดอุ้ย
ไม่ต้องมาเสือกมันเรื่องของกูกับอีนั่นนี่
เอออีมิ้งอยู่นะ
นี่แม่นของมึง
เจดแน่ใจนะว่าไม่ได้หลอกเรามาเจอผู้นำลัทธิบ้าบออะไรเนี่ย
อุ้ย คนนี้หล่อมาก
เดี๋ยวหลวงพ่อครูแบบนั้นสิวะ วิชาของพ่อครูอ่ะเขาเรียกว่าคุณไสยขาวเว้ย
สเพทวะปีอาเอวะอารวกะ
เครื่องหน้านั้นพ่อครูอ่ะ
เอวะอารวกะตโยปิยะทักขังอารวกะ
พ่อครูแซ่บมาก
คนเนี้ยของจริง
คนเนี้ยของ
ตระกูลแกเป็นหมอธรรมที่ปกป้องหมู่บ้านเนี่ยหลายชั่วโคตรแล้ว
ประเด็นพ่อครูใส่แว่นดำด้วยอะ
ถ้างั้นเราว่า
ติดแกลมเวอร์
เราว่าเจด
แกลม
เขาหล่อมากจริง
ครับ
โอ้ my god ซีนถอดแว่น
กูอยู่
ลอยมาปะเนี่ยอย่าเอาหน้าใกล้จังอะ นี่ก็น่ารักเกิน
ตาชีเป็นสีน้ำตาล
คนไหน
พ่อครูเหรอ
อ๋อเหรอ
หมอผีต้องหล่อขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
จ้องกูขนาดนี้หน้ากูสึกหมดแล้วมั้ง
ติดแกรม
เลยเหรอ
ติดแกรมจริง
เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรผู้อื่นมันบ่แม่นเรื่องที่กูสิเข้าไปเสือก
ฉ่
แต่ที่ชีวิตของหมู่ข่อยเด้อพ่อครู
ทำไมไม่ช่วยอ่ะ
ชะตามึงกำลังจะขาด
เอ้า
เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วมึงอยากทำอะไรก็รีบทำซะ
ที่คนอื่นยังช่วยได้เลย
ไอ้เข็ม
เออ เชิด
ไอ้เข็ม
เชิด
ถ้าเขาไม่อยากช่วยก็เรื่องเขาเถอะปัญหาของเราเราหาเองได้อยู่แล้ว
ปกติมึงไม่ได้หัวร้อนแบบนี้สักหน่อย
ใช่
ทำอย่างกับงอนพ่อครูไปได้
อืม
เนี่ยค่อยมาใหม่
งอนเขาทำไม
ชีอาจจะเป็นว่ารู้เห็นหน้ากันครั้งแรกรู้สึกว่าถูกตาต้องใจกัน
จริงเหรอจ๊ะ
แบบอารมณ์เหมือนแบบว่า
รู้จักกันมานาน
นี่เห็นว่าจะน่ารัก
ผูกพันอะ
ถูกชะตาพ่อครูด้วยไม่ใช่เหรอจ๊ะ
นี่ไอเด็กมันรู้ดี
ฟาดเขาให้
ชุด
นี่ไปเถอะเดี๋ยวมืดแล้วมันอันตราย
กลับไปอยู่ด้วยกันนะเขม
ตอนนี้เป็นเสียงผู้ชายนะ
กลับไปอยู่ด้วยกันนะเข็ม
เข็ม
พ่อของ
เป็นไรปะวะ
หรอคิดว่าไม่รู้สิกูก็เดา
เมื่อเวลาของเขมจิราเริ่มน้อยลง
ไป
ไอ้เข็ม เข็ม
คุณเจตครับ ที่คุณพาพวกเรามาที่ค่ายอาสาเนี่ย ผมรู้นะครับว่าคุณเจตกับคุณเขมอะมีอะไรปิดบังผมอยู่
ใช่เวลาไหม
เออกำลังจะพูดเลย
ไอ้เข็ม
ดนตรีน่ากลัวมาก
อุ้ยหายเลย
คุณเข็ม เดี๋ยว
น้ำตา
ไปตามพวกกู
อุ๊ยมันจะมีอะไร jump scare บ้าง
แต่อันนี้เป็นเสียงผู้หญิง
โอ้ยกรีน
ผีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพี่ดอก
เจอไหมอะอุ้ยเอา
ฉันชอบจังหวะชี
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตัวพ่อจัดการแล้ว
ตัวพ่อตัวมารดา ตัวบิดา
ตัวมันทำไม่ได้ดิ
ตัวบิดา
มึง
เจอเลยเก่งมาก
ไอ้เข็ม คุณเข็ม
หน้าดีทุกคนเลย
ไอ้เข็ม
คุณเข็ม คุณเข็ม
อุ้มยังไงก่อน
เออ
เออ
เลิศ
กูอุ้มเอง
อุ้มเองโอ้เขาอุ้มเองด้วยอ่ะไม่แบ่งใครเลย
น่ารัก
เฮ้ยเขามี something กันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ยัง
โอ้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 
ทำอะไรคะ
มือเขาจุ๊บเหรอ
ไม้เป่าคาถา
เป่ากระหม่อม
เออเป่ากระหม่อม
ขวัญเอ้ยขวัญมา
มึงทำไมเก่งจังนะ
กูไม่อยากจะเข้าข้างตัวเองค่ะอีดอกที่หายจะสาววายสมองไหลไปละ
สู้เลย
อ๋อดูสิอ่ะอ๋อดู
กูเส้นเลือดที่แขนดือเวอร์
ขอร้องเถอะครับ
อุ้ยช่วยผมเถอะ
ช่วยผมหน่อยได้ไหม
แล้วมันต่างกันตรงไหน
มึงเอาจริงเหรอวะไอ้เข็ม
ตัดสินใจแล้ว
เริ่ม
เราจะอยู่ที่นี่ต่อจนกว่าพ่อครูจะยอมใจอ่อน พ่อครูเป็นคนพูดเองนี่ว่าถ้าอยากทำอะไรให้รีบทำ
ตัวบิดา
แบบมองเขาว่าเรา
เราอยากอยู่กับพ่อครูไปก่อนนะ
เสี่ยวเกิน
ตกหลุมรักพ่อครู
สวย
เนี่ย
เฮ้ยแต่ว่ากูปะเนี่ย
เราก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะแต่พอเห็นหน้าเขาแล้วมันรู้สึกแปลก
เอ๊ะมองเขา
เหมือนไม่ค่อยเป็นตัวเองเลยอะ
โอ้ my god
อุ้ย
ให้มันได้อย่างนี้สิวะ
เป๊ะ
ๆมึงมาแซวเลยนะเจดคุณเจดหรือแซวคุณเขมเลยนะครับ
เจ
เดี๋ยวพ่อครูจะได้ยินเข้า
เสียงหล่อมาก
หน้าก็หล่อค่ะ
คุณเขมเขินหมดแล้วเนี่ยคุณเขมกลับมาก่อน
ขึ้นเขียนกับก่อน
หล่อมาก
โอ้โหชุดเนาะมือ
ความรักมันห้ามกันไม่ได้
ถามจริง
ผมเข้าใจครับ
มึงใส่แว่นก่อน
จริงๆ ผมก็พอจะดูออกอยู่ ไม่ได้ตาบอดเหมือนใครบางคน
บอดอยู่ค่ะตอนเนี้ย
คุณเขมไม่เป็นห่วงนะครับ เรื่องที่คุณเขมชอบพ่อครูอะ
อุ้ย
ผมจะเก็บไว้เป็นความลับอย่างแน่นอน
ปึ้ง
เลยเหรอ
ประเด็นคือหน้าพระเอกชัดมาก
แต่เขาเหมือนไม่พอใจอ่ะ
ไม่จริงเหรอ
นั่น
เอ้า
พ่อครูครับ พ่อครู
อะไรอ่ะ
พ่อครูฟังผมก่อนครับ
ว่ะ
She is not gay หรอ
อุ้ย
อุ้ย
She have a
คือจริงๆ ผมไม่ได้หวังอะไรอย่างนั้นเลยนะครับพ่อครู
หยุด
อะไรที่มึงคิดอยู่ตอนเนี้ย
อุ้ยมึงอะ
ตัดใจซะเถอะ
อุ้ย
ผมไม่เข้าใจอะทำไมพวกคุณต้องเกลียดผมขนาดนั้นน่ะ
น่ารักสักขนาดนี้
เราสองคนเคยรู้จักกันมาก่อนเหรอครับ
เอ้าว่าใช่
อุ้ย ประโยคนี้
อืมชา
ถ้ามึงจะอยู่ที่นี่ก็อยู่ไป แต่มึงอย่ามาบังคับฝืนใจกู
อุ้ยฝืนใจเลยอะมึง
เข้าใจแล้วครับ งั้นหลังจากนี้ พ่อครูก็อย่ามาใช้มุมกูกับผม
เออ
เพราะเรา
เชิด
ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น
อืมงอนกลับแล้วหนึ่ง
ดีมาก
ชอบมุมภาพ
บายสงบาย
ถ้าพวกมึงอยากช่วย
แล้วเขาเกลี่ยสีสวยเนาะ
อะไร
กระแอมไงกระแอมแบบ
ถ้าพวกแกอยากช่วยมันจริง ๆ สิ่งที่ฉันพอจะทำได้ก็คือสอนวิชาอาคมให้กับพวกแก ถ้าอยากจะเรียนรู้จริง ๆ ก็ต้องฝากตัวเป็นศิษย์
ย้ำซะด้วย
พญานาคขนลุก
ไม่ต้อง
อุ้ยทำไมอะ
ทำไมอะครับ
การจะถวายตัวเป็นศิษย์ใครนั้น ต้องกล่าวคำสาบานยกผู้นั้นให้เป็นอาจารย์ ไม่ล่วงเกิน
เฮ้ย
หรือมีเจตนาไม่บริสุทธิ์
ก็เลยไม่ให้ยกตัวเองเป็นศิษย์ไง จะได้ล่วงเกินได้
โอ้ อุ้ย ซีนนี้ไม่น่าไว้ใจอ่ะ
จริง
ทำถึงมาก
ปุ๊บมาแน่
ชาตินี้อย่าหวังว่ามึงจะรอด
ชาตินี้อย่าบอกว่ามึงจะรอด
ใช่ชาติที่แล้วเลย
แต่ว่าชาติที่แล้วไม่รอดเลย
รอดปะ ไม่ละกิน
ต้องทำอะไร
มาไงอ่ะ
ต้องทำอะไรที่
มันจะมีฉากจมน้ำแล้วหนึ่ง
ไม่น่าพระขนง
มึงอย่ามาเสือก
เนี่ยนะ
เพราะไม่ว่ายังไง กูจะไม่ยอมรามือจากมันเด็ดขาด
แสดงดีมาก
เกม
ผมเหนื่อยแล้วอ่ะ ผมไม่อยากอยู่ต่อไปอีกแล้วอ่ะ
ก่อนแล้วจังหวะนี้ต้อง
ตอนนี้ยังคงบอกอะไรไม่ได้มาก นอกจากขอให้เชื่อใจกัน
อุ้ย
ฉันจะทำทุกทาง
คุณน้า
ให้เราได้กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้ง
ตะกี้บอกว่าห้ามไง
มึงเขาไม่ได้เป็นศิษย์กันไง
เขาไม่เป็นสิทธิ์ไงเขาไม่ให้ฝากตัวเลยค่ะเพราะเขารู้ในอนาคตอะ
ของหวานต่อเลยไหมครับ ผมทำกล้วยบวชชีไว้ให้
เขินรอเลย
นี่มันเรื่องบ้าอะไร
ฉันอยากกินของหวานอย่างอื่นมากกว่า
อุ้ย
พ่อครู บอกให้เรียกว่าอะไร
ไม่
มึง
ที่รัก
พี่ ใครมาเห็นเข้ามันจะไม่ดีนะครับ
พี่ว่าซาน
พูดอะไรของคุณครับคุณเจต คิดไปเองหรือเปล่า
เอาหลบเร็ว
กูไม่ได้คิดไปเองเว้ย ดูยังไงอ่ะพ่อกูต้องมีใจให้เข็ม
มาไง
เป็นไปไม่ได้ครับ ผู้ทรงศีลอย่างพวกครูอ่ะเขาต้องละทางโลกหมดแล้วแน่
เขาดูซึนเนอะ
แรงมือ
อย่าเคมแรง
อุ้ยเขาใส่จงกระเบนเหรอ
ไหน
คือสโลงฉันว่า
มึงแล้วดูหุ่นเขานะ
สโลงสโลง
มึงได้ไปแอบตรงไหนอ่ะ
ปึ้ง ตัวพ่อปะล่ะ
เสกได้ขนาดนั้นเหรอวะ
แฮร์รี่
แค่สนุกแป๊บเดียว ไม่เป็นไรหรอก
มันน่ารักจัง
มันเป็นไงอ่ะ
ไม่เป็นไงหรอ
อุ้ย
แสดงดีเวอร์
ฉันชอบการจังหวะเอามืออ้อมเอวอ่ะ
ได้เวลาของหวานแล้ว
ขนลุกอ่ะ
ได้เวลาของหวานแล้วเลยเหรอ ศูนย์
เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนสำหรับ Official Pilot ของเขมจิราต้องรอดนะคะ จะบอกว่าค่อนข้างเหนือความคาดหมายเหมือนกัน เพราะว่าเราเองก็ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามซีรีส์เรื่องนี้มาสักพักหนึ่งแล้วเราก็รู้ว่ามาจากนิยายด้วยอะไรเงี้ยจนกระทั่งทางมันดีชาแนลเนาะเอามาทำแล้วก็ไปรู้มาอีกว่านักแสดงที่เป็นตัวแสดงของเรื่องเนี้ยเป็นเด็กของดูมันดิ
อ่า
ต้องบอกว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตามดูมันดิมานานตั้งแต่แบบว่ารุ่นแรก ๆ เลยอะค่ะทุกคน แล้วก็มา gen 2เนาะเป็น gen 2ก็คือเป็น gen น้องนูนิว
อ๋อ
เหรอ
แล้วก็ gen เนี้ยคิดว่าอันนี้น่าจะเป็น gen ที่3นะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ถ้าผิดพลาดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือรู้มาแค่นี้จริงๆอะไรเงี้ยเออเป็น gen ที่3ของดูมันดี เป็น feel ว่าเหมือนเขาแบบไปเข้ารายการด้วยกัน แล้วก็หาคนที่ดีที่สุดมาแล้วจะทำซีรีส์ให้
เป็นแบบ
ใช่
เซเวอร์เหรอ
ใช่ พอได้คู่ที่ดีที่สุดมาชนะรายการมาปุ๊บเขาก็เลยมีซีรีส์ให้ก็คือออกมาเป็นเรื่องเขมจิราต้องรอด
หมายถึงว่าเขาหาเคมีตั้งแต่ในรายการ
ในรายการ
โอ้ my god
แสดงว่ามีเคมีกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
อยากดูรายการเลย
react ขึ้นเลยล่ะ
เออ
ว้าว
แล้วคือหมายถึงว่าในรายการเนี่ย แบบสมมติมีสามคนอย่างเงี้ย กูคู่กับมึงแล้วคู่ตลอดป่ะหรือว่าเรา
เท่าที่รู้มาเหมือนเขาแบบว่าเขาเหมือนเขาจะมี challenge มีภารกิจให้ แล้วก็จับคู่กันทำอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนสองคนเนี้ยชีชนะมามั้งแบบคะแนนสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel นะอันนี้รู้มาแค่นี้จริง ๆนะคะ
โอเค
เออ
อ่ะเรากลับมาที่
เขมจิรา
trailer ซีรีส์กันก่อน
สำหรับเรานะเรารู้สึกว่าตัวบทพระเอกที่เป็นบทพ่อครัวที่เป็นระดับแบบอาจารย์อะไรเงี้ยเราว่า character ค่อนข้างขลังด้วยความที่หน้าเขามีความแบบจมูกโด่งตาชัดคิ้วชัด ปากชัดอะไรเงี้ยหน้ามีความแบบไทย แต่ก็ไม่ได้แบบไทยจ๋าขนาดนั้นนะยังมีความแบบลูกครึ่งนิดๆอ่ะ
แต่นี่ไม่ชัวร์นะเขาดูเหมือนคนภาคอีสานเนาะแบบเขาพูดภาษาอีสานด้วยไม่ชัวร์นะคะ ใครรู้แบบมาคอมเมนต์
ฉันว่าหน้าแบบเครื่องใต้มากกว่าอีก
บอกได้ อ๋อเหรอ
เออ เครื่องแบบหนุ่มใต้อ่ะ
อืม
ว่าไหม
กูว่าเขามีความลูกครึ่ง
แต่เขาพูดไม่
รู้ว่า
เขาพูดไม่ติดทองแดงเลยอะ
กลับมาที่เนื้อเรื่อง รู้สึกว่าทำดีทำถึง มันเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่อ่ะ
อืม
แบบคิดอะไรอยู่ตอนนั้นอะถึงมาเป็นบทว่าเป็นพ่อครูกับ
คนที่ตามหลอก
เออ มันแปลกใหม่มากมึงอย่างเราเห็นอะไร เพื่อน feel เพื่อน
หมอวิทย์วะ
เออ หมอวิทวะ
เชฟดารา
เออ
อุ๊ย
อะไรประมาณนี้อะค่ะ แต่แบบว่า อันนี้คือพ่อครูที่แบบ
ผู้ทรงศีลเป็นแบบคนที่แบบว่า
ใช่
ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ แบบเขาไม่น่าจะมาแบบว่า
ใช่
สนใจเรื่องอะไรแบบนี้อะเข้าใจปะ
ใช่
เออ
คือแบบเนื้อเรื่องคือแปลกใหม่มากแบบน่าสนใจ
แล้วก็ค่อนข้างน่าติดตามพอสมควรเลย
สุด
แล้วก็นี่รู้สึกว่า cast นักแสดงดี
ๆ ใช่
แล้วก็ตัดต่อก็ดี production ดี
เกลี่ยสีดีมาก
คือ jump scare ตอนแรกตอนภาพวาดรูปก็คือ
น่ากลัว
คือย้อนกลับไปดูได้นะคะ
ตกใจ
วีจริง100%
อืมอืม
แล้วก็ปมอะเนื้อเรื่องปมอะน่าสนใจมากเลย
ทำท่าทายลองทำท่าทายดิ
ท่าทายเหรอ
ทำท่าทาย
คิดว่านะมันต้องเกี่ยวกับ feel แบบ
ชาติที่แล้ว
คือกินอะเหมือนคนที่แบบไม่ไปผุดไปเกิดอะมึงเหมือนมี
แค้น
แค้นใช่มันต้องเกี่ยวกับเรื่องชาติที่แล้วสิเพราะว่าพวกนี้เขาก็
อืม ชาตินี้กูจะไม่ยอมให้มึงรอดแน่นอน
เออใช่
กินพูดคำนี้
อืมใช่แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมทีเวลาคนอื่นอะพ่อครูช่วยได้แบบเต็มใจที่จะช่วยอะแต่ทำไมพอเป็นเรื่องของเขมจิรา พ่อครูแบบ
ตอนแรกปฏิเสธ
เออ
ไม่ช่วยบอกว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเขา
เออ
ก็น่าคิด
แต่ว่าเอาจริงๆนะ ถ้าพูดในมุมมองของศาสตร์อะไรแบบเนี้ย
อืม
ถ้าส่วนตัวที่กูอะค่อนข้างจะคุกคีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นจริงกรรมคนอื่นอ่ะเขาจะไม่ยุ่ง
อืม อืม
นอกจากแบบว่าเออโดนผีเข้าอะไรเงี้ยอันเนี้ยมันช่วยได้ใช่ไหมขับไล่นั่นอันเนี้ยช่วยได้ปกติแต่ถ้าเป็นกรรมของเขา
อ๋อ เออใช่
เราไม่สามารถที่จะแบบไปล่วงเกินได้ต้องปล่อยเขาไปนอกจากจะแค่แบบทุเลาอะไรเงี้ยยังพอได้แต่ว่าไม่สามารถจะแบบช่วยเขาได้100%
เออ
แต่นี่มีข้อสงสัยอยู่หนึ่งข้อก็คือ
ว่า
คิดว่าผีอ่ะมีแค่กินคนเดียวปะ
ไม่ใช่อะ
เออ
ตอนแรกอะเขาอะเป็นเสียงผู้ชายปะ
กลับไปอยู่ด้วยกันนะใช่ไหมที่พูด
ใช่
ใช่ หรือว่าพ่อครูอะไม่เกี่ยวเลยเลยคือเป็นแค่คนชาตินี้แต่เขาพูดนะ
ไม่ กูว่าเกี่ยว กูว่าเกี่ยวว่าพ่อครูอาจจะต้องเป็นบุคคลใดบุคคลหนึ่งเมื่อชาติที่แล้ว
พ่อครูพูดปะว่า เอิมจะไม่ให้จากกันอีกอะใช่ปะหรืออะไรสักอย่างอืมในเนี้ย
จริงเหรอ
จริงเพื่อนสาว เดี๋ยวไปย้อนดู
แต่นี่ไม่แน่ใจเพราะมันมีซีนที่ชีกีนออกมาแล้วก็บอกว่ามึงไม่ต้องมายุ่ง ถ้าสมมติว่าเขาเป็น feel แบบอะไรอาวรณ์
หมายถึงว่าอะไรวะกับใครพ่อครู
เออ
อ๋อหมายถึงชาติที่แล้วพ่อครูกับเขมจิราเนี่ย
กับ ชีกีน
อาจจะมี something
อ่ะรักสามเศร้าสมมติเอาแบบง่าย
เอ feel นั้น
หรือไม่งั้นนะกูคิดว่าคู่จิ้นอ่ะถ้าพูดตรงๆเนาะอ่ะคู่เกย์อะไรเงี้ยชอบกันอ่ะกูว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า
ชาติที่แล้วอะ
ชาติที่แล้ว
เปิดเผยไม่ได้
อาจจะเป็น
อืม
อาจจะแบบชายรักชายมาตั้งแต่ชาติที่แล้ว
อ๋อ
ทำให้อีกีเนี่ยต้องสาปคำต้องใส่คำสาปกับตระกูลนี้ว่าผู้ชายทุกคนจะต้องตาย
อืมฉันว่าฉันนึกออกแล้ว กีนเนี่ยน่าจะชอบพระเอกพ่อครูแล้วแบบไม่รู้ว่าพ่อครูเนี่ยเขาอาจจะแอบรักกับตัวเขมจิราเมื่อชาติที่แล้ว เพราะว่าเปิดเผยไม่ได้ เพราะอาจจะเป็นชายชาย
อืม
ใช่ แล้วกินก็อาจจะแบบว่าผิดหวังจากความรักทั้งที่
ไปรู้ว่าเขาชอบกัน
ก็เลยขอสาบ
ก็อาจจะ
เป็นไปได้
ก็หรือไม่แน่
ประมาณนี้
อาจจะผิดหมดทุกคน
เพราะว่า
ก็ต้องรอดู
ไม่เคยอ่านนิยายมาก่อนต้องบอกอย่างนี้นะคะทุกคนแล้วก็บอกกับแบบว่าซีรีส์ก็ถือว่าผูกปมได้ค่อนข้างดีเออแล้วก็ค่อนข้างน่าติดตามเลยเนาะก็ยังไงก็ฝากติดตามตัวซีรีส์เขมจิราต้องรอดด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ยังไงฝากติดตามพวกเราทั้ง
ใช่
3 คนด้วยนะคะสำหรับ react เรื่องเขมจิราต้องรอดเนี่ยมาแน่นอนค่ะทุกคนเออบอกแล้วนะค่อนข้างน่าดูเนาะก็ใครที่ชอบนะคะทุกคนค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปหน้านะเราจะมา react อะไรกันอีกนะคะทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบายแล้วก็สวัสดีค่ะ
บาย